สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมครับ วันนี้จะมาส่งงานคาวาซากิเอ่อ Devil x360 นะครับ ติดตั้งกล่อง เอส วัน ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลย แล้วก็วิทยุวิทยุอยู่ตรงนี้ครับ ก็สำหรับมือใหม่ครับ เอาไว้ฝึก ตัวนี้จะบินได้นานเป็น สิบ นาทีเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวอาการจะเป็นยังไง มันจะนิ่งแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ครับ เดี๋ยวจะมารอดูนะครับว่า อ่า ผมปล่อยไว้อย่างเงี้ย ตอนนี้น่าจะได้ประมาณเกือบสิบนาทีละ แล้วก็ดูว่า มันจะทำยังไง อ่านี่ครับ ไปเองเลยครับ แบตหมดก็คือวิทยุอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันเทคตัวขึ้นไปแล้วครับ มันทำงานอัตโนมัติครับ ก็คือ อ่า ตามแบตเตอรี่ที่เราตั้งไว้ มันก็จะลงไปจอดเองแบบนี้เลย วิทยุอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ที่ safety มากๆครับ ก็ ยังไงก็แทบจะไม่ตกแน่ๆครับ ถ้า ถ้าไม่บินชนอย่างเดียวแล้วกัน ถ้าตกในกรณีบินชน ถ้าไม่ไม่บินชนยังไงก็ไม่ตก ครับ ประมาณนี้ครับ มันกำลังลงจอดครับ วิทยุอยู่ตรงนี้ มันจะลงจอดตรงจุดที่ขึ้นในตอนแรกนะครับ แล้วก็ลองดูการทำงานกันว่ามันจะทำยังไงหลังจากลงจอด โอเคครับ มันดับเครื่องเองแบบนี้เลยครับ ก็ ประมาณนี้ครับ